ดาวรุ่งทีวีสี7 27 ตุลาคม ซ้ายมือยอดมวยไทย2สมัยแก่นศักดิ์ ส.เพลินจิตขวามือวิชาญศิษย์สุชนพิกัด117 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี กางเกงสีน้ำเงินครับวิชาญศิษย์สุชนมวยเมืองชนอายุ 21 กางเกงสีแดงนั้นยอดมวยไทย2สมัยของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยครับแก่นศักดิ์ ส.เพลินจิต นี่คุณพ่อของแก่นศักดิ์ครับคุณลิขิต เชี่ยวชาญแก่นศักดิ์นั้นชื่อจริงว่าพงศักดิ์เชี่ยวชาญครับมวยสมุทรปราการ นี่คือนักมวยนะครับที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์มวยเมืองไทยทีเดียวคือแก่นศักดิ์ ส.เพลินจิตเมืองชนจิรพันธ์ครับหัวหน้าคณะและผู้จัดการของกางเกงสีน้ำเงิน ขึ้นมานี่ผู้ชมในสนามมั่นใจฝีมือของแก่นศักดิ์แม้ว่านานๆจะชกทีหนึ่งนะครับ มั่นใจในฝีมือ IQ แล้วก็ความเฉลียวฉลาดครับให้ได้เปรียบถึง 2-1 พอออกสตาร์ทยกที่1ครับ วิชาญเจาะยาง2ที แก่นศักดิ์กวาดล่างยิงมาหมัดนี่พักหลังนี่หมัดแน่นด้วยนะครับแก่นศักดิ์นี่ไปชกมวยสากลทีมชาติด้วย เคยไปได้เหรียญทองที่บังกลาเทศนะครับ ขยับเข้าไปหา แก่นศักดิ์ปีนี้อายุ 23 อัปคัดแล้วฮุกมา นี่ครับตอนหลังนี่อาวุธเยอะเหลือเกินครับหมดยกที่2ขึ้นมา ยังไม่ทันชกอะไรกันเลยครับผู้ชมมั่นใจแก่นศักดิ์นี่โอเล่เพชรเมืองเลยหรือว่าสอนนารายณ์น้อยศักดิ์วิทยาครับมาสอนแก่นศักดิ์ทางเมืองชนก็มาสอนวิชาญ บอกว่าให้เบียดเข้าไปครับเบียดถ้าไม่เบียดแล้วเขาจะไม่หมดแรงครับเมืองชนบอกทางวิชาญครับหมดยกที่2ราคาขยับไปอีกครับเป็น 5-2 ครับแก่นศักดิ์กางเกงสีแดงได้เปรียบ มวยยังไม่มีอะไรแต่ว่าผู้ชมนั้นเชื่อไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ฝีมือของแก่นศักดิ์แม้ว่าจะแขวนไม่ใช่แขวนนวมครับหยุดชกไปนานนะครับแก่นศักดิ์นี่เพราะว่าหาคู่ลำบากเหลือเกิน เก่งเกินไปแล้วครับหาคู่ลำบากแต่ว่านี่คุณสมภพศรีสมวงศ์ครับทางซ้ายมือนะครับผู้จัดศึกคราวนี้ เบิ้ล2แข้งครับแข้งซ้ายแก่นศักดิ์โต้เหมือนกัน แม้ว่าจะหยุดชกไปนานแต่ว่ามีข่าววงในบอกว่าแก่นศักดิ์อยู่ที่ค่ายก็ชกเป็นประจำครับชกจริงๆซะด้วยครับโอ้โหวางแข้งขวาของวิชาญสวยงาม หัวหน้าคณะจ้างนักมวยไปชกครับเพื่อไม่ให้เรือเวที ก็ดูสภาพร่างกายนี่ยังเปรี้ยอยู่ครับแม้ว่านานๆจะชกสักครั้งหนึ่งพุ่งเข้าหา นี่เป็นยกที่3ครับพี่แหยมสับมือให้ชกไปเรื่อยๆวางแข้ง เตะแล้วคาด้วยครับทำให้วิชาญนั้นโต้ลำบาก โอ้ยวางซ้าย ซ้ายแล้วบิดตัวออกครับวิชาญพยายามจะเอาคืนไม่ได้ ดูครับ ไม่รู้ว่าจะมาข้างบนหรือข้างล่างนี่คุณแสงเดือนโคชาครับภรรยาของเมืองชนจิรพันธ์ลูกพี่ของกางเกงสีน้ำเงินดูครับออกเหมือนจะออกขวาแต่ออกแทงซ้ายครับยกบางเอาครับ มาทางไหนไม่รู้ครับแก่นศักดิ์นี่แกยึกยักเหลือเกินครับทำท่าจะเตะขวาแต่ออกซ้ายทำท่าจะออกซ้ายเตะขวานี่ย่างยกที่4แล้วนะครับ วิชาญกวาดโอ้ยโดนแทงคนนี้ล้มทั้งยืนเลยครับ ยิ้มแบบไม่ค่อยดีแล้วล่ะครับแก่นศักดิ์ยกบังดูครับยกบังเอาไว้แต่ก็ติดซะอีกนะ มวยชกลำบากสั่งวนครับโอเล่สั่งวน คืนแข้งโต้แข้งมาดูครับ พอโต้แล้วก็ดึงตัวหลบ ยืนยับรบกวนเอาไว้ออกลูกสากลอีกนะแหมถีบหมุนเลยครับหมดยกที่4 6-1เลยครับ แก่นศักดิ์นี่แหมชกมวยฉลาดเหลือเกินครับชกแบบนี้นี่แหมพักไป7 วันก็ชกได้อีกครับเพราะว่าไม่มีบอบช้ำครับยกบังแล้วแทงลูกนี้สิครับ เข้าไม่ถึงลิ้นปี่ครับแต่ว่ามันเสียรูปเสียเหลี่ยมดูครับกว้างหมัดออกไป โดนโต้แข้งคืนแข้งแล้วก็ดึงตัวหลบออกมา มาถึงยกสุดท้ายครับ บอกให้เดินเร็วๆสาดมากๆคนจะได้เฮครับโกหงมาสอนแก่นศักดิ์ บอกว่าหมัดไม่ต้องห่วงบอกว่าระวังตีนซ้ายตีนเดียวหมายว่าระวังเขาเตะซ้ายอย่างเดียวเท่านั้นเองครับ โกหงบอกว่าอย่างอื่นไม่ต้องระวังแล้วครับระวังเตะซ้ายของวิชาญอย่างเดียว ยกสุดท้ายครับแก่นศักดิ์ได้เปรียบ 6-1 ครับ แหมแก่นศักดิ์พอแซงหน้าไปแล้วนี่ใครจะแซงคืนก็ลำบากแล้วครับ แหมดูครับจะออกแข้งโดนผลักออกไปแล้ว มวย IQ ระดับ180แล้วครับ วางแข้งเตะขวาต่อยขวาดูครับพอเขาจะคืนแข้งมาถีบยันหน้าขาหมุนไปเลย วิชาญโดนตบแล้วมาแทงซะอีกนะ ยับรบกวน เอาแล้วครับลูกนี้เข้าครับ ได้ทีเดียว ยึกยักล่อหลอกแหมไม่บ่งบอกว่าเป็นมวยหยุดไปนานเลยนะครับ เอาแล้วครับ วิชาญเตะขวาต่อยขวายกบังเอาไว้แหมแต่ไม่เข้าครับยกบังได้อีก เหน็บเข่า2 ดอกแล้วแก่นศักดิ์ดันแล้วแทงสวน กางเกงสีแดงได้เปรียบ 6-1 ครับสวยมาก มาลูกนี้ไอ้ที่ได้มาหายไปเลยครับเจอกวาดลูกนี้เข้าไป แทงโอ้ย ทำลายรูปมวยเหลือเกินจริงๆครับแหมทางฝั่งของคุณพ่อครับป้องปากเชียร์แล้ว ล้มอีกแล้ว มวยนี่รูปมวยไม่ได้นี่ลำบากแล้วครับพยายามจะเดินต่อยแล้ว แก่นศักดิ์กราดข้างล่างเอาไว้ ชกสบายครับฟรีๆครับแขนนี่ฟรีเหลือเกินแหมทางฝั่งโอเล่นี่มองยิ้มอย่างนี้ครับเตรียมน้ำแล้วครับใกล้จะหมดยกพอดี สู้ไม่ได้ครับ แก่นศักดิ์ ส.เพลินจิตแม่นานๆชกทีแต่ว่าชกแต่ละทีนี่ใครก็เอาชนะลำบาก พี่แหยมก็รับใบคะแนนตามฟอร์มครับ หันไปทางมุมแดงครับแก่นศักดิ์ ส.เพลินจิต ไฟนี้ค่าตัว 300,000 นะครับแพงที่สุดในประวัติศาสตร์